สวัสดีค่ะ วันนี้สวนร่วมสุขนำสิ่งดีๆมีสาระมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้สวนร่วมสุขจะพาคุณผู้ชมไปดูสรรพคุณของพืชชนิดไหนกันบ้าง ไปฟังลุงสุขกันเลยค่ะ และถ้าเกิดใครดูคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ช่วยกันกดแชร์เยอะนะคะ
เห็นดอกสวยๆนี่นะครับเขาเรียกกันว่ากระทกลกป่านะครับกระทกลกป่าต้นนี้อยู่ที่บ้านสวนลมสุขเองนี่กำลังออกดอก ลมสุขมักจะเรียกกันว่าต้นลังนกนะฮะแต่ละท้องถิ่นก็มีชื่อเรียกแตกต่างกันไปไม่ว่าจะเป็นเงาะไม่ว่าจะเป็นเงาะป่าหรือว่ากระทกลกป่าหรือว่าอ่าอย่างสวนลมสุขลุงสุขก็เรียกลูกลังนกมาตั้งแต่เด็ก <laughs> เพราะเพราะว่าลูกของเขาจะเหมือนลังนกอย่างที่บอกมาเนี่ยนะ เนี่ยนี่คือลูกอ่อนของเขาลูกอ่อนนี่ยังกินไม่ได้นะกินแล้วมันมีลดอาการเมาเบื่อนะอย่าไปกินมันเพราะกินเยอะก็อันตรายอยู่เหมือนกันนะกินเยอะอาจจะชักแงกๆได้ เขา ไม่ให้กินดิบๆนะเอามาต้มสุกได้เอามาต้มสุกใช้ความร้อนแล้วก็มันจะละลายอันนี้สลายไปไอ้พวกพิษต่างๆที่เมาเบื่อเนี่ยก็จะสลายไปทันทีนะเมื่อได้ความร้อนแต่เรามาบอกกันดีกว่าว่าใช้แก้อาการอะไรได้บ้างนะครับ เราเอาใบเอา ลูกอ่อนๆหรือดอกของเขาเนี่ยนะเอามาสับเป็นชิ้นเล็กๆนะแล้วก็ตากแห้งนะตากแห้ง แล้วก็เอาไป ชงกิน จะช่วยแก้อาการเหน็บชาได้เป็นอย่างดีนะใครที่มีอาการเหน็บชานะเกิดอาการเหน็บชาแล้วไม่เป็นบ่อยเป็นบ่อยแล้วก็ไม่หายนะอ่ะพวกมือชาเท้าชาอะไรพวกเนี้ยนะครับหามาทำลองทำดูนะครับ ใช้ได้เลยแล้วยังช่วยในเรื่องระงับอาการกระสับกระส่ายวิตกกังวลได้เป็นอย่างดีด้วยนะกินเข้าไปบ่อยๆเนี่ย กินเหมือนเป็นน้ำชาเนี่ยกินได้ติดต่อกันได้ประมาณสักสามอาทิตย์เนี่ย อาการต่างๆก็จะหายไปเลยนะครับ แล้วก็จะรู้สึกดีขึ้นนะฮะนอกจากนั้นนะครับ แก้อาการเหน็บชาแก้อาการวิตกกังวลได้แล้วเนี่ย ในส่วนของใบของเขาเนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะครับสำหรับหนุ่มๆสาวๆหรือคนที่มีสิวขึ้นเต็มหน้าเนี่ยนะครับ หากว่ามีสิวขึ้นเต็มหน้าเราเอาเก็บเอาใบของเขาเนี่ย เก็บมาสักประมาณเยอะๆเลยเอามาเยอะๆเลยแล้วก็มาตำตำตำให้มันละเอียดตำเนี่ยอย่าไปใส่ในครกที่มีพริกนะเดี๋ยวทาหน้าแล้วมันจะแสบจะร้อนนะแล้วจะหาว่าลุงสุขบอกโอ้โหบอกให้ตำแล้วมาทาเป็นไงล่ะหน้าเห่อเลย <laughs> นี่นะครับก็เอามาตำนะฮะเอาตำแล้วก็ผสมกับอ่า เขาเรียกอะไรแป้งเม็ดนะแป้งเม็ดหรือว่าดินสอพองก็ได้นะฮะหรือจะผสมขมิ้นก็ได้เอาขมิ้นขมิ้นอะไรก็ได้นะขมิ้นชันหรือขมิ้นอ้อยก็ได้นะเอาเฉพาะหั่นมาสองชิ้นแล้วก็ตำผสมรวมกันให้มันแหลกหน่อยแล้วก็ผสมน้ำเล็กน้อยแล้วก็เอาไปทาหน้านะครับ ทาบริเวณที่เป็นสิวเนี่ยน่าจะสิวจะยุบในทันทีเลยคือจะยุบภายในวันเดียวแล้วก็หายไปมันก็ไม่มีอาการอักเสบแล้วแถมใบหน้าของเราจะเกลี้ยงเกลาเนียนนุ่ม นะเนียนนุ่มขึ้นมาเลย แล้วก็ผิวพรรณก็จะ ลบรอยอ่ะลบรอยบนใบหน้าของเราไม่ว่าจะเป็นรูขุมขนหรือริ้วรอยที่มีอาการเหี่ยวของ วัยชราของเราที่จะเข้ามาใกล้ๆนี้แหละ <laughs> ตอนนี้ยังไม่วัยชรานะ หายนะครับ หายใช้ได้เลยนะ แก้อ่านสิวดีเป็น
สวัสดีค่ะ วันนี้รุ่งสุขนะคะ มีสิ่งดีๆมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ทราบนะคะ เกี่ยวกับยาสมุนไพรสูตรเข้มข้นนะคะ ซึ่งยาสมุนไพรตัวนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยเถาวัลย์เปรียงนะคะ เถาเอ็นอ่อน ม้ากระทืบโรง เถาโคคลานะคะ ประดงเลือด ประดงข้อ รากส้มกุ้งใหญ่ เดี๋ยวไม่รู้ล้ม ตีพลา โกดทั้งห้า เจตมูลเพลิงแดง เถาพริกไทย ไพร แล้วก็เง่าขิงนะคะ ซึ่งสมุนไพรตัวนี้นะคะ ช่วยแก้โรคเกาต์ เบาหวาน ความดัน บำรุงเลือด บำรุงหัวใจ บำรุงกำลัง ข้อเข่าเสื่อมอักเสบ แล้วก็กล้ามเนื้ออ่อนแรง แล้วก็ช่วยในเรื่องของระบบประสาท ระบบบำรุงไหลเวียนเลือดต่างๆนะคะ ซึ่งมีสรรพคุณที่ดีนะคะ แก่คนที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับกระดูกหรือข้อนะคะ